คนเรามันเครียดนะพี่
อืม
งานก็ อืมไม่มีโออะไรทำนองนี้ไง
ไม่เล็กอย่างหนึ่งไปไหนก็ไปไม่ได้ถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดอะมีแฟนอยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้เที่ยวไม่ได้เที่ยวมานานแล้วจริง
อืมไม่ได้ไปเปิดหูเปิดตาที่ไหนเลยเนาะ
อืม
อืม โอ้ยถ้าเป็น ไม่มีโควิดคนก็ไปทะเลทะเลแบบคือพูดง่ายๆไปปลดทุกข์อะเนาะ
นะ
คนเราไปปลดทุกข์วันอาทิตย์นะ
อืม จ้ะ
คนเยอะแค่ไหนขอได้ได้ไปนั่งดูคนเดิน
อืม
ไปนั่งดูคนเดินชายหาดก็มีความสุขแล้ว
ใช่
ดูคนโน้นเดินดูคนนี้เดิน มันก็มีความสุขนะมันผ่อนคลายไง
อืม
ห้องน่ะมันก็เบื่อแล้วไง
มาเสริมสวย แล้วก็ไปเที่ยวเนาะ
เออไปนั่งชายหาดเนาะ นอนตากลม เย็นๆก็กลับนะพี่เนาะเออกลับมา พรุ่งนี้ก็ทำงานทีนี้มันก็แบบ ชีวิตคนไทยมันเป็นแบบนั้นไง
อืม
ผ่อนคลายอยู่กับของเหล่านั้นน่ะ
อืม
ตอนนี้มันก็ โอ้ ไปก็ไปไหนก็ไม่ได้
แต่มันนานจริงๆเนาะ แล้วคนแล้วแล้วไม่มีนะบ้านเราไม่เคยมีแบบนี้มันจะเหมือนอินเดียเนาะคนจนจะไม่มีจะกินเนาะ
โอ้โหแบบ
บางคนจนจนจนไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กิน
ก็ถึงบอกว่า ประเทศไทยมาถึงจุดนี้เหรอ
เออ
มาถึงจุดแบบ
จุดนี้ได้ยังไง
อับเฉามากเลยแบบจุดคนไทยไม่มีจะกินอ่ะ
เออไม่น่าเชื่อเนาะ
ไม่น่าเชื่อว่าคนไทยจะจะ ตกอับแบบไม่มีจะกินต้องได้ไปเห็นไหมเดินไปขอข้าวแล้ว และทีนี้
อืมเหมือนขอ
แบบ
เหมือนอินเดียเลยอะ
แบบ เออแบบเหมือนประเทศอินเดียที่เขาเจอมาเมื่อกี้อะ ไปหาขอ
ที่พี่ไปอินเดียมาสองรอบสองปีสองครั้ง อินเดียนี่ขอทานแบบ ขอทานเยอะมากขอทานนี่เหมือน
อืม
แมงวันตอมเลยนะ
เออ
เมืองที่รวยก็รวยนะประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ รวยสุด ไอ้ไอ้ที่กลุ่มที่รวยอ่ะที่ที่
เออก็รวยจริงๆเออ
เมืองเมืองไอ้อำเภอที่รวยอ่ะ ไอ้ตรงที่จนก็จนแบบขอทานแล้วก็ขอทานแล้วก็แมงวันตอมเลยอ่ะอยู่
เออ เออ คือพูดง่ายๆว่าไม่มีจะกินอ่ะสกปรกมากเลยใช่ไหม
ใช่จนแบบแบบขอทานอ่ะ
อืม
ตายก็ตายข้างถนนตายบนถนนเลย แล้วก็เขาก็แม่น้ำคงคาก็ไปมานะ อืมมันมีห้องรอตายด้วยนะเอ่อห้องเอ่อเหมือนเหมือนอย่างบ้านเราคือห้องห้องรักษาใช่ไหม
อืม อืม อืม
ของเขามีมีห้องรอตายด้วยนะ ของของอินเดียมีห้องรอตายอะรอตายก่อนที่จะตายก็ไปอยู่ห้อง
อืม เอาไปเข็นไปไว้น่ะเหรอ
เข้าไปไว้เหมือนอีกห้องหนึ่งห้องห้องเป็นเหมือน
เออ
เหมือนเหมือนกับโดมเหมือนกับที่เจ้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนเป็น ถ้าเป็นวัดก็เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นอีกส่วนหนึ่งอะของห้องหนึ่งที่คนรอตายอะไปอยู่ในนั้น
อืม เออ คนใกล้จะตายน่ะก็เอาไปเอาไปทิ้งไว้เลยใช่ไหม
เออ ไม่ได้ทิ้งเขามีห้องแต่แต่อีกเมืองนึง
นั่นแหละพูดถึงแต่พูดถึงเขา
แต่อีกเมืองนึงที่ตายอะตายบนถนนเลยก็มีตายแล้วก็
อืม
อย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วก็เอ่อไอ้ที่ตายบนที่ว่ารอตายเขาเอาไปเผาที่แม่น้ำคงคาเอ้ยเอาไปเออไปเผาที่แม่น้ำคงคา ริมแม่น้ำคงคาแล้วน้ำคงคานั้นก็ทั้งอาบทั้งดื่มทั้งกินทั้ง
เอออยู่นั่นหมด
เผาศพ มาอยู่ในนั้นหมดเนี่ยคนเวลาอินเดียเป็นโรคถึงได้ไป
เออเออใช่
แม่น้ำคงคาพี่ก็ไปลงมาแล้วนะไม่ได้ลงแม่น้ำนะแต่หมายถึงว่าลงเรือไป
เออเออเออ
แม่น้ำคงคาลงเรือไป เมื่อก่อนทำงานเจ้านายพาไป แล้วเนี่ยประเทศไทยอ่ะโอ้โหเมืองที่อุดมสมบูรณ์ เสียหมดเลยเนาะพูดถึง
โอ้โห
คนจนอ่ะจนแบบไม่มีจะกินอ่ะ
ว้า ตอนนี้นะแบบมันแบบ โอ้โหเห็นสภาพแล้วอ่ะ
อืม
ไม่มีจะกินจริงๆอ่ะ เอาข้าวกล่องไปแจกวิ่งใส่อ่ะ
เออ
โอ้โห
สมัยก่อนประเทศไทยเมื่อก่อนไม่เป็นนะเนาะ
ประเทศไทยถึง โอ้ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
เหรอ
ก็เพิ่งเห็นเคยเจอนี่แหละ ไอ้ ผ้าไอ้วิ่งแบบเขาโอ้ยเนาะ ทั้งกราบทั้งไหว้ทั้งนบเนาะโอ้ยเขาโอ้ยแบบ โอ้เห็นละพี่เอ้ย
เหมือนฝันไปเนาะ
เออเหมือนเราฝันอยู่ตอนเนี้ย
แล้วบางทีเราติดขัดอะไรเงี้ยพี่บางทีพี่ติดขัดเรื่องอะไรแล้วพี่ก็คิดถึงคนพวกเนี้ยแล้วพี่ก็มีกำลังใจขึ้นมาว่าเรายังดีกว่าเขาเยอะ
เออ
เรายังมีอาชีพเรายังมีรายได้เรายังมี บ้านอยู่พอมี
เออ
อะไรก็เริ่มอะไรแต่ทีนี้ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเราเครียดเออเศรษฐกิจไม่ดีสักทีเนี่ย ถ้าไม่ดีสักทีเนี่ยแล้วเมื่อไหร่อ่ะ
แล้วทีนี้ คนคนก็ฆ่าตัวตายเยอะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสิน
ใช่แล้วไม่มีทางออก
ฆ่า ไม่มีทางออกฆ่าลูกฆ่าเมียตายตาม
เออบางคนคิดอย่างนี้เนาะใช่
ก็ ก็ฆ่าตายแบบว่าไม่ต้องลูกเมียอยู่ก็ต้องเป็นหนี้ใช่ไหม
อืม
ก็นั่นแหละแบบว่ามันเยอะมากเลยอ่าตั้งแต่ แต่ปีนี้นะหนักสุดนะพี่
อ่า
ปีปีหกสามยังไม่เท่าไหร่นะที่มันมารอบแรกน่ะ
จ้ะ
เนี่ยรอบนี้น่ะคนคนคนพาฆ่าลูกฆ่าเมียฆ่ากันตายแบบว่าฆ่ากันเองอ่ะ
ผัวเมียผัวเมียก็ทิ้งกันเลิกกัน
คือ ฆ่าหนีนี่เออโอ้แบบโอ้ พูดมาละ
เอ๊ะทำไมมันมันหดหู่อย่างนี้แล้วทำไมเขาไม่รู้ตัว จะถักเปียก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยดึงอีกทีหนึง จริงๆหดหู่มากเลยเนาะประเทศไทยนี่ ไม่น่าเชื่อเนาะ ไม่น่าเชื่อต้องเชื่อเหมือนเราฝันไปเลยเนาะ
อืม
เหมือนเรายังเราไม่ใช่เมืองไทยอ่ะไม่ใช่โอ้โหในหลวงรอรอรอเก้าถ้าเกิดท่านยังอยู่ท่านมองอยู่
โอ้ไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก
ไม่ท่านยังมองอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะเอียงตัวไปนอนมา หนูอีนอนเอียงตัวมาหนู
อ๋อเหรอ
เออเลื่อนตัวมาอ่านอนอย่างเงี้ยเออ ไม่เห็นถักเปีย
หนูรู้เลยว่าไม่ใช่มันอ่าน
ใคร
ลูกสาวมันอ่านแน่เลยมันชอบเล่นโทรศัพท์เด็กคนเนี้ย
อืมอ่านแล้วไม่ตอบใช่ไหม
ดู เออ เนี่ย หนูค่อยหนูถามว่าตื่นยังคือเงียบแท้มันอ่านแล้วมันไม่ตอบถ้าผัวหนูอ่านมันจะตอบ
อืม อืม
เนี่ย
อืม
ค่อยเลยถามไปเลยว่าใครใครใครอ่าน
แล้วเขาว่าไง
คือบทตอบยังยัง หนูรู้เลยว่าลูกสาวมันเล่นโทรศัพท์
อืม
ลูกมันเล่นโทรศัพท์
ตอบยัง
ยัง มันอ่านถึงตอนที่หนูพิมพ์ไปว่าตื่นยังคือเงียบแท้ แล้วค่อยก็พิมพ์ไปว่าใครอ่านนี่คือบทตอบ ถ้าไม่ตอบหนูบล็อกนะ หนูไม่สนนะ
คนถ้าเราลำบากแล้วก็ยืนอยู่ข้างๆเราอ่ะเขาก็รักเรา อันนี้ของแถมที่กลับมายังปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
พี่ว่าเอ๊ะเป็นห่วง แล้วก็นึกถึงแต่ไม่อยากถามนึกถึงนึกถึงแฟนหนูนึกถึงเอ๊ะเขาห่วงใยมั่งหรือเปล่าเขาสนใจมั่งไหมความรู้สึกมันจะเป็นยังไง ของอย่างนี้มันมีกำลังใจ
โอ้หนูไม่อยากได้กำลังใจจากมันหรอกหนูอยากได้กำลังใจจากลูกจากแม่นู่นแต่พอหนูไปรักษาจริงๆแล้วมันไม่น่ากลัวเลยเพื่อนฝูงเยอะแยะ
อืม อืม อืม
สนุกจะตาย
เหรอ
อือพี่หมอที่บ้านนอกคอมะละกอเป็นกระสอบกระสอบอย่างเงี้ย
อืม อืม
เอาไปทิ้งไว้ที่จุดอ่าเขาเอากับข้าวมาส่ง
อืม
ปลาร้าพริกมะละกอมะเขือเขือเขือเทศอะไรเขาเขาเอามาเตรียมไว้ให้เลยคุณหมอน่ะ
อืม
เขาตำกันทั้งวันสองทุ่มยังตำกันอยู่เลยตำกันก็กินกินกันใช่ไหมเออกลุ่มใครกลุ่มมันผู้ชายน่ะยิ่งผู้ชายมันไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะ
อืม อืม
เราก็ไปสับเองตำเองกินกันน่ะกับข้าวมันเบื่อพี่มันมีมันมันคือเขาเขาจะให้ตอนเช้าข้าวต้ม
อืม
พอตอนเที่ยงมากับข้าวก็สองอย่างมันจะเป็นข้าวเจ้าอย่างเดียวนะ
อืม
กับข้าวเขาทำต้มจืดมั่งผัดมั่งอย่างนี้ไง
อืม
เออคือเขาจะตอนเย็นสี่อ่าสี่โมงเย็นนี้มาอีกแล้วข้าวสี่โมงนะ
อืมอืม
อ่าสี่โมงห้าโมงมาอีกแล้วก็คือคือให้ตักแบบบุฟเฟ่เลยนะ
อืม
เขาไม่ให้เขากล่องโฟมมันเปลืองมันเปลือง
อืมลุกขึ้นเลยอืม อืมอืม
เขาก็เลยให้แบบเขามีจานไงมีถ้วยมีจานอย่างนี้ไงเออตักใครอยากได้ข้าวน้อยก็เอาข้าวน้อยคือเขาทำมากับข้าวเหลือทุกวัน
อืม อืมอ่าลุกขึ้นนั่ง
กับข้าวเหลือทุกวัน กับข้าวเหลือทุกวันข้าวเหลือทุกวันมันเขาทำมาให้ให้เยอะมาก
อืม
มันก็จะเป็นโกเออเป็นแบบว่าเขาทำไอ้นั่นโกดังแบบของผู้ชายต่างหากผู้หญิงผู้หญิงมีสองที่
อืม
แต่หนูได้มาอยู่ตึกแบบนี้ตึกเหมือนบ้าน
อืม
เป็นห้องน้ำส่วนตัวห้องน้ำตั้งเจ็ดห้อง
อืม
เตียงแค่เอ่อสามสิบเตียงที่หนูอยู่น่ะหนูโชคดีแต่ตรงที่มันอยู่เยอะๆน่ะร้อยกว่าร้อยสองร้อยอ่ะ
อืม อืม อืม
เตียงที่มันติดติดกันน่ะดีแล้วหนูไม่ได้เข้าในจุดนั้น
อืม
อืม
เราก็เลยหายเร็ว
ไม่ใช่ว่าหายเร็วหนูไม่ชอบมันคนมันเยอะ
อืม
มันพอหนูได้มาอยู่ตึกนี้ใช่ไหม
อืม
อืมมันพี่
แล้วหนูไปรักษาอยู่ที่นู่นกี่วันอ่ะ
ก็สิบสี่วันเต็มสิคะหมอเขาไม่ให้ออกนะถ้าไม่ครบนะ
อืม
สิบสี่วันแล้วก็มาอยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งก็มาอยู่นี่อาทิตย์หนึ่ง
อืม
แล้วก็เพิ่งได้ทำงานเมื่อวันจันทร์
ก็อยู่อีกสิบสี่วันให้มัน
เออก็เป็นสิบสี่วัน
ให้โรคมันหายจริงๆไม่ติดต่อ
ใช่
เชื้อมันตายจริงๆแล้วกินยาอีกว่ามาอยู่บ้าน
หึ
มาอยู่บ้านกินยาป่ะ
เขาให้ยามากินหมดแล้ว
อ๋อ
เขาก็
กินสิบสี่วัน
เขาก็ถามเราว่าเรามีอาการอะไร
อืม
ทุกคนเขาหมอหมอเขาเขาจะวิดีโอคอลคุยกับเราส่วนตัวเลยนะ
อืม
เขาไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้านะ
อืม
ใครจะออกเนี่ยเขาจะวิดีโอคอลคุยคุยกับคนไข้เขา
อืม
เป็นส่วนตัวเลยคนโน้นมีอาการยังไงคนนี้มีอาการยังไงอย่างเงี้ยไงแล้วเขาก็จะจัดยาให้ไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนกัน
อืมอืมเขาดูแลอย่างดีว่าไง
อืมเขา วันที่เราจะกลับน่ะหมอใหญ่ที่เขาตรวจเอ็กซเรย์เอ็กผลผลเอ็กซเรย์เราไปให้ส่งให้เขาน่ะ
อืม
ครบวันที่จะออกน่ะเขาจะโทรวิดีโอคอลมาว่าวันนี้มีรายชื่อแปดคน
อืม
จะได้ออกจากโรงพยาบาลสนามนะเขาจะประกาศตั้งแต่ช่วงแปดโมงกินข้าวอิ่ม
อืม
และทีนี้เขาก็ให้เตรียมตัวแล้วก็เก็บตัวเก็บพงเก็บผ้า
อืม
สิบโมงหมอใหญ่เขาก็เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาก็ทำนู่นทำนี่เสร็จสิบเอ็ดโมงเขาลงมานี่เขาก็เขาไม่ได้ลงมาหรอกเขาจะวิดีโอคอลมามีแต่หมอเล็กมา
อืม
หมอเล็กมาเขาก็จะไปยืนอยู่ห่างห่างเราอย่างนี้อย่างต้นไม้แหละ
อืม
เขาก็ใส่ไมค์ไอ้นั่นล่ะเขาก็พูดกับเราเออ
อืม อืม
แต่หมอหมอที่นั่นเราน่ะเขาก็คุยวิดีโอคอลกับเราถามอาการเราไงพี่
อืม
ว่ายังมีอาการอะไรอะไรอย่างนี้ไง
อืม
อืมก็ถึงบอกว่าถ้าเข้าขบวนการรักษาแล้วไม่ต้องกลัวตายเพราะว่าถ้ามันไม่กินปอดสองข้างนะ ถ้ามันกินกินแค่นิดเดียวลงไปกินแค่นิดเดียวนะ
อืม
เขาเอาทัน เขาฉีดยาเข้าเส้นเลือด ยาเขายาต้านไวรัสน่ะเข้าไปฆ่าเชื้อ
อืม อืม
อืมเออ พวกที่ลงปอดน่ะ นอนเป็นอาทิตย์น่ะในโรงพยาบาลน่ะถึงได้ออกมาโรงพยาบาลสนามนะ
อืม
เขาฉีดยาให้ตำยาให้ตำยาให้ ก็ ตำให้เหมือนเหมือนเรากินนั่นแหละคือแปดโมงกับอ่าคนที่เขานอนอยู่เขาถึงเขาออกมานะ
อืม
เด็กคนที่มันนอนข้างเตียงหนูมันนอนแค่ นอนสองวัน มันก็ลงปอดแต่มันยังไม่ลงลึก มันกินนิดเดียว
อืม
อืม มันก็ ฉีดสองทุ่มกับสองโมงเช้าฉีดสองทุ่มสองโมงเช้าอย่างเงี้ย แต่ที
อ่ะแล้วเวลาเราหยุดไปรักษาตัวเนี่ยเขาจ่ายเงินไหม ไอหมายถึงโรงเอไอ
ใคร โรงงานหนู
โรงงานอ่ะ
จ่าย
จ่ายค่า
จ่ายแต่ค่าแรงเรา
อ่ะเขาก็จ่ายค่าแรงก็ดีแล้วสิ
เออก็ให้ค่าแรงไง จ่ายค่าแรงเขาก็โอนเข้าโอนเข้าอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็ โอนเข้าหนูกลับมา หนูหนูอยู่โน่นใช่ไหม
อืม
อาทิตย์หนึ่งหนูก็ซื้อโน่นซื้อนี่ให้แม่กินใช่ไหม
อืม
อ่าให้แม่พันเดียวแล้วก็ซื้อซื้อโน่นซื้อนี่เข้าใจไหมคือ
อืม
ซื้อเอาเงินให้ลูก โอนเงินก็ให้ลูกให้ลูกไปซื้อมากินมาถึงนี่อีก
อืม
ค่าห้องอีกสองพันสอง หนูหมดตัวเลย
อืม อืม แต่เขายังจ่ายก็ยังดี
จ่าย
ไปอยู่ใกล้แม่เนาะก็อยากให้แม่กินนู่นกินนี่
โอ้ย ตอนนั้นเอาเข้ามาอยู่เอามาอยู่ด้วยสองอาทิตย์ โอ้ย อยากกินซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้อหอยมาทำกินวันนั้นวันใหม่มาเอาปลามาเผาวันใหม่มาหมูกระทะวันเออคือพูดง่ายให้เขากินให้อิ่มน่ะผลไม้เออเขาอยากกินอะไรมังคุดก็ซื้อมังคุด
อืม อืม
ลองกองก็ลองกองคือ คือเขากินอิ่มๆสองอาทิตย์น่ะ ตอนหนูอยู่กับแฟนเก่าหนูนะที่ว่ามันเล่นสาวนะที่มันเลิกกันเออ
อืม อืม
นั่นแหละ หนูก็ให้ตังค์อ่าแฟนหนูมันก็ไปกดตังค์อ่ามาให้ต่างหากไงให้แม่ยาย
อืม
มันก็ให้แม่ยายสองพัน
อืม
แต่หนูก็ให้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 ไปสองพันก็เป็นสี่พันแต่ค่ารถเราจ่ายให้เสร็จสรรพเข้ามากับลูกสาวหนูไง
อืม อืม
มันก็ให้ลูกสาวหนูพันหนึ่งหนูก็ให้ลูกสาวหนูพันหนึ่งแล้วก็ค่ารถ หนูก็จ่ายค่ารถ ให้สองพันสองคน
แฟนแฟนคนไหน
แฟนที่เลิกกันนี่แหละ
คนเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
คนเก่าหนู
อืม
ที่ว่ามาด้วยกันแล้วมัน
อืมอืมอืม
นั่นแหละ ลำและที่ว่าพอมันนั่นมันก็คือว่านะมันก็เลยไลน์แบบไลน์มาขอโทษหนูไง
อืม
ขอโทษว่ามันผิดมันหลงเดินทางผิดเข้าใจไหม
อืม
เออพูดง่ายๆว่าหลงทางผิดไปกับเงินน่ะพูดง่ายๆว่ากูมีเงินน่ะเลยเล่นสาวน่ะ
อืม หาลำบากมาด้วยกันเนาะ
ลำบากตั้งห้าปีไปกรีดยงกรีดยางทำก่อทรงก่อสร้างไปด้วยกันน่ะพี่ตา
อืม
พอมันมาหลงละเลงมันไม่มันมันมันถูกเพื่อนยุเข้าใจไหมพี่
อืม
มีเพื่อนยุพวกอ่ะแม่ห้างแม่ไม้น่ะกลุ่มเดียวกันกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อืม
อ่าเขาอยากแดกกับมันน่ะทีนี้ผลสุดท้ายเป็นไงอีที่อยู่สโตน่ะเป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนนั้นเล่าให้หนูฟังไปเที่ยวคาราโอเกะโอเกะโอ้เสียเชียนเขาจ่ายเองด้วยนะไปสี่ห้าคนเออพวกจ่ายเองด้วยนะไม่ให้ใครออกตอนเขาเขาบอกเขาบอกว่าตาเชียนเขากำลังมีเอ่อกำลังมีความรักกันนะ
อืมอืม
เออถ่าย TikTok เลยเนี่ย
อืมใช่ก็เจนถ่ายอันเก่าไม่ได้ TikTok อันนี้ YouTube ถ่ายตั้งแต่นานแล้วไม่เป็นไรไม่ได้คุยนั่นนะ
ไม่มีเสียงใช่ไหม
ไม่เป็นไรมันมันไม่ได้พูดอะไรผิดนี่
เนี่ยเขาก็ยอมรับผิดเขาก็บอกว่าเขาขอโทษหนูนะ
อืม
เขาบอกว่าเขาขอโทษ
อืม
ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าเขาผิดเอง
อืม
เขาบอกว่าเขาเขาขอโทษจริงๆ
อืม
เขาก็บอกว่าเขาขอโทษหนูแหละขอโทษแบบไม่รู้จะขอโทษยังไงอ่ะเพราะว่าเขาเขาบอกว่าเขาเขาผิดเองอ่ะ
อืม อืม
ก็ผิดเราไม่ได้ไปเล่นชู้นี่เลิกงานเรากลับห้องเลิกงานเรากลับห้องและช่วงหลังๆเราทำงานหนัก
ตอนนี้พ่อของลูกป่ะเขาเป็นพ่อของลูกป่ะ
อะไรนะ
เขาเป็นพ่อของลูกหรือเปล่าอ๋อ
ไม่ไม่ไม่แฟนใหม่หนู
แล้วพ่อของลูกคนไหนอะอยู่ไหน
อยู่บ้านนู่นอยู่อุดรนู่นอยู่กับลูกสาวคนเล็กเขานู่น
อืม อืม
เขา
แต่คนเล็กนี่ลูกสาวกับตัวเองเกิดกันหนูอ่ะ
อยู่กับเขานั่นแหละตอนเนี้ยน่ะ
ลูกสาวหนูอ่ะ
เออนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอารูปให้ดูเขาขึ้นมหนึ่งปีนี้แล้ว
อืมคนเราชีวิตมันก็เนาะ
อืมเขาเขาขึ้นมหนึ่งปีนี้คนเนี้ยเขาโตอืมเขาเป็นสาวแล้ว
อืม
อืมแต่เขาไม่เคยมาไอ้นี่กับหนูนะ
อืม
เขาไม่เคยมายุ่งกับหนูนะลูกสาวหนูนะ
อืม
เนี่ย
อืมสวยด้วย
สูงใหญ่ขึ้นมหนึ่งอืม
สวย สวยด้วยเป็นสาวสวยด้วยสิ
สวยเขาไม่เคยมายุ่งกับหนูหรอกเรื่องเงินน่ะ
แล้วคนที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลน่ะ ออกมาหมดหรือยัง
ไม่มันมันมันแล้วแต่ใครเข้าช้าเข้าเร็วไง
อืม
เออเหมือนเหมือนหนูไปก่อนพี่สองวันอย่างนี้เขาก็ทยอยไปทยอยไปไม่ขาดสาย
อืม
มันก็ รักษาให้ครบถึงครบสิบสี่วันทุกคนถึงได้ออกไงเขาไปจากนี่หมดเลยนะ
อื ม
จากกรุงเทพสมุทรปราการจากระยองจากจันทร์จากคนไปนี่หมดเลย
ไป
ไปรักษาที่บ้านนอกน่ะ
อืม สวยไหมเปียเนี่ยเห็นไหม แล้วหนูอยู่ได้หลายวันเลยหวีหวีข้างหน้าอะไรจะต้องหวีหวีมาแค่ตรงนี้แล้วก็ ต้องหวีข้างหลัง ห้องหากินพี่ตอนอยู่อยู่ชุมชนอ่ะ
อ่าอ่า
ลูกค้าชอบมาจ้างมาทำแล้วก็ถักเปียแล้วก็ทำเป็นนางงามสวย
ถักเปีย อ่าอ่า
ตรงอะไรนะเขาเรียกตอนนั้นอะไรนะดาวพระศุกร์
เออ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 
แล้วก็ฮิตตลอดนะ
เออเออเออใช่
แล้วแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนเรา คือเหมือนเขาพากอ่ะ
สวยมากเลยนะคะเนี่ย
จ้าแล้วก็ ไม่อันนี้อันนี้คือแถมของแถมให้
ค่ะค่ะ
อุตส่าห์ออกมาแบบสุขภาพดีเลยแข็งแรงพี่ก็ดีใจด้วยแล้วเนี่ยมันจะมีโชคมีลาภ
สวย สวยสวย
เพราะอะไรรู้ป่ะเราฟาดเคราะห์ไปแล้วเนาะ
อืม เฮ้ย ไม่มีใครเขาอยากติดหรอกพี่
อืม
แต่มันก็เป็นโรคระบาดเนาะโรคระบาดทั่วประเทศไง
เพราะเดี๋ยวนี้ต้อง
เดี๋ยวนี้คนทำใจแล้วคนชินชาแล้ว
ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วตอนเนี้ยเพราะว่า
เออ เราต้องชนะมันแล้ว
ใช่ถ้าเราอยู่อยู่ไม่ได้เราไม่ได้มากลัวไม่ได้ไอ้คนเขาไม่กลัวกันแล้วเดี๋ยวนี้เขากลัวกลัวอย่างเดียวคือ
ทุกวันนี้ กลัวไม่มีดินกลัวไม่มีจะกินกลัวอดตายแล้ว
<laughs> เออ
กลัวรถถูกยึดกลัวบ้านถูกยึด
เออ
ใช่ไหมทุกวันนี้ไม่กลัวโควิดแล้ว
ใช่
แม่ค้าก็ไม่ฟังแล้วเปิดร้านให้คนนั่งแล้ว
พี่อะดีพี่อะดีนะหมดไม่ต้องไม่ต้องผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโอเค โอ้ยถ้าตอนยัง มีหนี้อยู่ แบงค์นะ
อันนี้พี่อยู่บ้านตัวเองสบายใจเฉิบ
แต่มันก็ นะเรื่องรถเรื่องราอะไรเงี้ยก็มีเนี่ยเออลูกสาวก็ใช้อยู่
โอ้ยลูกสาวใช้เขาก็ช่วยเขาก็ส่งเนาะแม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย
เออ
ก็นั่นแหละพูดถึงพี่น่ะ สบายใจเฉิบอยู่บ้านตัวเอง
สวยมากเนี่ยเออ
สวยค่ะ
อืมดู
ลูกเอาไปอ่ะ
ก็เดี๋ยว โอ้ยสวยด้วยหน้าสวยอ่ะ ก็วันนี้นะคะก็เซตผมนะคะแล้วก็สระเซตแล้วก็ถักเปียนะคะก็เอา คลิปนะคะมาฝากนะคะก็ร้านเสริมสวย TUKTA SALON BABER นะคะยังไงก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรนะคะพี่ตุ๊กตาก็ยินดีนะคะแล้วก็ยินดีให้บริการมีโปรโมชั่นดีๆนะคะตอนนี้ พี่ตุ๊กตาก็ฝาก YouTube ร้านเสริมสวย TUKTA SALON BABER ด้วยนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะวันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค